อ้าว ไม่คิดว่าแค่ลองเขี่ยเล่นๆ จะขึ้นมานอนพาดปล่องแบบนี้เลย งั้นตัวนี้กดไปก่อนแล้วกันนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ร้าน crabpyland Meet Up แจ้งวัฒนะ เดี๋ยวไปเอาตัวต่อไปมาเล่นกันต่อ เนี่ยค่ะ แค่ยกช่วงขาเขาก็พร้อมจะมานอนพาดปล่องแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็ใช้ขาข้างเดียวเกี่ยวลงค่ะ อ้าว ดันไปเกี่ยวผ้าคลุมฝั่งโน้น เดี๋ยวเข้าไปให้ลึกกว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วเหวี่ยงนะคะ ทีนี้มากระตุกขาตัวด้านขวากันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวกดงับจังหวะ2และยกหัวขึ้นมาเลยนะคะ พอได้แล้วมั้งแก๊งนักรบมนตรา เดี๋ยวลองขึ้นไปเล่นชั้น2กันต่อค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์จาก Jurassic World เห็นวางอยู่ล้นๆแบบนี้ ต้องลองแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ เหรียญเดียวมาเลยเหรอ ถ้างั้นเล่นตู้นี้ต่อแหละ ชักสนุกหยุดไม่ได้แล้วสิ ไปพอแล้วดีกว่า ด้านนอกรถติดเชียว จะได้ถึงบ้านกี่โมง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ